สวยจนคุณพ่อบอกไม่ต้องแต่งดีกว่า <laughs> พ่อไม่รู้จะเอาลูกไหนออก
ใส่ปุ๋ยลูกเดียว
ใช่
ใช่ไหมพ่อ
เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า เขาไม่รู้ว่า มันแค่ไหนพอเลี้ยง ก็สวยหมดพอเราไว้เมื่อมันจะแพ้กันแล้วมันจะไม่โตช้า
เดี๋ยวมันจะบูดเบี้ยวได้
กลับไปถ่วงกลับที่ต้องการโตกลับไม่โต
นี่คือเหตุผลนะ
ใช่
ใช่
ต้องกัดฟันนะพ่อนะ
ใช่ ไม่งั้นก็ลังเลลังเลอยู่เนี่ยนะ
ใช่ ไอ้ไงลังเลเรา
ค่ะ
ก็กลัวมันแล้วมันจะเหลือมันจะโตไหม
แต่ ตอนเนี้ยไอ้ปัญหาเนี่ยไม่กลัวละกลัวพายุเนาะ
ใช่
เพราะว่าที่โคราชเห็นไหม
เราต้องแม่เราต้องทำใจคือเราอยู่
ใช่
โหมีแต่สวยๆอ่ะ
ใต้ฟ้า
อืม
เนี่ย
สวยจริงไหมน่ะ
ถ้าผมเป็นคุณพ่อผมก็ยืนงงแป๊บนึงก่อน
ไม่เจ้าของสวนไม่กล้าตัดหรอกคุณกวิน
มันจะเอาออกตรงไหนมัน เดี๋ยวให้กล้องมุดมาเงี้ยแล้วถ่ายไปอะ
ไม่กล้าตัดหรอกเจ้าของสวนเนี่ย
ต้องให้คนอื่นนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเราเครียดเหมือนกันนะ
ว่ามองเป็นพวงควา6
ใช่
7 8ลูกแต่กิ่งเท่านี้
ใช่
แล้วอันนี้คือหมอนทอง
หมอนทอง
แต่มันสวยเหมือนกระดุมเลย
กระดุม
<chuckles>
คือมันเสมอ
ต้องกลม มันเสมอแต่ว่าทรงยาว
แต่มันทรงยาว
ใช่
หลายคนจะบอกกระดุมหรือเปล่าแม่
ไม่ใช่กระดุมหมอน
ใช่
ไม่ใช่นะหมอนทอง
ทอง กระดุมต้องกลม
ก็น้องชายมาเมื่อกี้บอกว่าของเขาอ่ะของมันอ่ะกลมลูกกลมลูกแบบ
กลมไม่ดีคุณแม่
ไม่มีแบบนี้เลย
อ๋อ
อย่างเนี้ย สมมติว่าภูหนึ่งมันจะมี1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด
จ้ะ
ถ้าเรากลมมีแค่2 เม็ดมันก็น้ำหนักก็น้อย
อ๋อนี่คือเหตุผล
เข้าใจไหมถ้าเราดึงยาวมาได้เนี่ยมันจะได้เนื้อมากกว่า
อ่ะ
3 เม็ด
อืม
3 เม็ด4 เม็ดเลย
อืม
อืม
ถ้าตรงกลมเนี่ยมี4 ภู5 ภู6 ภู
อืม
มันได้มากกว่า
อืม
แบบนั้นถ้าเรามัวแต่ลังเลเฮ้ยเอาไม่มากดีไหมจะสอยดีไหมมันโตช้า
อืม
แต่ไทยนี่แต่งเลย จะเผื่อก็เผื่อ5 ลูก10 ลูกไปเกินนั้น
ใช่
มันจะสวยเลยแล้วออกมานี่แค่10
เนาะ
วันแม่ใส่ปุ๋ยมาดูหูมันไปนั่นเลยอะปืดเลยแหละ
เขาเรียกว่าสวยเอาไอ้ต้นนี้มันใหญ่กว่านี่แม่
อันนี้มันเป็นรุ่นแรกก็คือไม่ได้สนใจคือว่าเขาไม่ได้มากเนาะ
นี่เป็นรุ่นแรก ประเด็นรุ่นแรกไง รุ่นแรก
อ๋อก็คือพอรุ่นน้องมามันอาจจะเสียทรงหน่อยไหม
เราก็เลย
ใช่
ใช่
มันโดนดึงอาหารนะ
มันมีทั้งดอก 3รอบแล้วมั้งเนี่ยที่เอาทิ้งเนี่ย
อ๋อคือมัน
ดอกมันออกไม่หยุดอ่ะ
หลายรุ่นนะ
แต่เขาก็ยังสวยอยู่นะ
ดอกมันออกไม่หยุด
ได้อยู่ได้อยู่ทรงได้อยู่
ได้อยู่สวยอยู่ เนี่ยอันนี้โดน2
แต่
6 2ไปสัก3 รอบ4 รอบนะเพิ่มหนึ่งเราคุยกันเลย
เบ่งปีดเลย
อืม
ใช่
แม่แต่รุ่นน้องสวยเหลือเกิน
แกเนี่ยแม่ต้องเอา2
ใช่
6 2มาใส่เลย เนี่ยพวกเนี้ยไปเร็วเลย
รุ่นน้องสวยรุ่นน้องสวยนะ
มันจะเบ่งอะ
อืม
พอตัดมา3 โล4 โลเลยเนี่ย
เนาะ
ใช่
แต่รุ่นพี่ก็ไม่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่
ไม่คิดหวานปุ๋ย
โอเคนะ
เอาไว้
งามเลยแหละ งามเลยแหละ
งามงาม
ตัดไปโตแน่ๆ
โอ้
แต่ดอกยังลง
สวนนางฟ้าชัดๆ
ปีนี้แม่10 ล้านนะ
ยังค่ะ
นะ10 ล้านป่ะ
ยังค่ะสาธุสาธุ
โอ้โหนี่ข้างบนไม่แต่งดิ
<chuckles> ยัง
มองไปนะ ทางนั้นแล้วจะไปแต่ง
ยัง
โอ้โหผม
นี่ข้างบนยังลุงลังอยู่เลยนะ
เนี่ยผมจะปวดหัวกับแม่อยู่แล้ว
กัดฟันแล้วเนี่ยรอบเนี้ย
<chuckles>
พ่อบอกสอยไม่ถูก
ก็ ไม่
มันทรงเดียวกันหมดเลย
นี่ไม่ได้อยู่แค่3 วันเองนะ
ครับ
ทีแรกอ่ะครั้งที่ไปโรงพยาบาลน่ะมันลูกแค่นั้นเองนะ
เดี๋ยว
น่ะลูกแต่เท่ากับลูกนั้นน่ะแล้วก็เลยบอกกับน้องกิ๊บบอกว่า
นี่เนี่ยตรงแขนเนี่ย
เดี๋ยวผมไป
เดี๋ยว
ผม
รอให้มันเป็นอีกนิดนึงเนาะแล้วเราจะแต่งได้ทีเดียวจบเลย
มาดูให้แม่
อ๋อ
แล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี่หมอบอกอย่าเพิ่งทำงานหนักนะ ก็เลยปีนเขามาดู
อย่าเพิ่งทำงานหนักปีนเขาเลยโถ
เลย <chuckles> เอากิ๊บหนูมาแต่งทุเรียนให้แม่ได้เลยว่างี้ เร็วเร็วมากเลยน้องจง
เดี๋ยวว่า ถ้าเอาไว้บางเดี๋ยวมันจะดึงกันนะบางลูกจะเละคุณแม่พอดูบางลูกมันสู้เพื่อนไม่ได้นะ
ใช่ อันนี้ก็
มันเสียเวลา
ถ้าแต่งถ้า
คุณวินสมมติว่าเรามีอยู่20คนกินไปแล้วไอ้ที่เหลือก็แบ่งเขาหน่อยๆแล้วมันจะโตได้ไง
ใช่
ไม่โต
สู้เรามีขึ้นคนเดียวพรึบไปเลย
ต้อง
นี่ถ้า
มันดีกว่า
งั้นนะ
ลงมือถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะถ้าเราลงมือแต่งก็ไม่เกิน2 วันก็เสร็จละ
ใช่ไหมเรามีคนงานพร้อมนะ
ใช่ ใช่
ไอ้ข้างบนก็เหมือนกันนี่
เหมือนกันหมด
แต่ลงมือแต่งก็ยังไม่กล้าตัด
<laughs> ขาตัด
ไอ้ลงมือแต่งไอ้นี่แหละ
โอเคโอเค
ก็เจ้าของยังไม่กล้าสั่งเอาออกเอาออกเอาออกอีกเอาออก
เนี่ยแม่ ถามผมถามแม่หน่อยเถอะ
โหอะไรเนี่ย
เนี่ยเรารอเสียเวลาไหมไอ้รุ่นถิ่นเลี่ยงกันไปมันก็อันนี้ควรจะไปก่อนกลับที่ว่ามันไปไม่ได้
อะไรของแม่เนี่ย
คือเราแต่งเราจะเป็นนางฟ้าแล้วเราจะโตก่อนแล้วจะแก่ก่อนด้วย
อะไร
ปวดหัวแทนเหมือนกันนะ
โอ้ยผมจะ จับหัวคงต้องเรียนตายเลยเนี่ย
รู้แล้วทำไมคุณพ่อปวดหัวเนี่ย เอาลูกไหนออกอ่ะ มันเหมือนกันหมดเลย
เดี๋ยว
เห็นไหมน่ะ <chuckles> จังหวะ
ผมมาแต่งให้แล้วก็
ต้องเอาคุณพ่อไปซ่อนในห้องก่อนนะ จะให้เราแต่งอะนะ
อย่างนี้ไม่ได้แม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้หรอกเสียเวลาการโต
นี่พ่อบอกถือไม้วนอยู่หลายรอบ
มันเสียเวลาการโตแทนที่ว่าของแม่นี่จะไปครึ่งโลแล้วกลับมาอยู่แค่2 ขีด
โอ้โห
3 ขีด
อ่ะ
ไม่ได้
นี่แสดงว่าน้องกิ๊บมันเดินแล้วน่ะรอบนึงเนี่ยมันยังไม่หมดอีกใช่ไหม
ยังอยู่เป็นร้อยเนี่ยจะไหวเหรอ
มันจะไม่กล้าแต่งอะไรแล้วผมมาแต่งให้แล้วแม่จะรู้ว่า
นี่เนี่ย
เออ
มันจงนี่มันทำแน่เว้ย
กล้องเข้ากิ่งล่างเลยดิเนี่ยดูดิ
<chuckles>
แม่บอกดึงยาว
ดูลูกเขาดิ นี่มาเมื่อวานเมื่อเช้าเนาะมาแต่งออกไปแต่ นี่เมื่อเช้านี่ออกมาแต่งเยอะแล้วนะเนี่ย
ไม่ขายอยู่
อ๋อนี่เอาตัวเบี้ยวออกแล้วบางส่วน
ไป เอาไปกดชาวบ้านหน่อยดิ
ก็มันสวยเยอะไงแม่ พอมันสวยเยอะก็ไม่กล้านะ
อ่า ก็ถามหน่อยว่าเจอทุเรียนทรงแบบนี้ <chuckles> กรรไกรอะ
เนี่ยตรงแบบเนี้ยน้ำหนักดี
กรรไกรมัน
แล้วลูกโต เดี๋ยวผมจะมาจัดการให้อย่างงามแหลมเลย
ที่แรกเขาว่าขั้วมันสั้นก็ไม่เห็นสั้น
ไม่สั้นหรอก
ไม่สั้นนะกำลังดีดิคืบพอดีแหละ
ไม่สั้น ยาวเกินไปไม่ดี
อืม
ลมแบบอย่างนี้เลย
ใช่ ที่เราถ่ายรูปลงอะเนาะเขาว่าทำไมขั้วทุเรียนสั้นก็ถามกันน่ะ ทำไมขั้วทุเรียนสั้นนะ
ตอนนี้
บอกเขาเอง
เอ๊ะเราก็ว่าไม่เห็นสั้น
ของพี่อะสวยเหมือนผมไหม
ตอนนี้มีสั้นนะ
ถามเขาเลยของพี่สวยเหมือนผมไหม
ตอนดอกเขาว่าสั้นขั้วสั้น
ก็เดี๋ยวเรา สรุปให้ FC ฟังหน่อย
ครับ
กว่าจะได้ขนาดนี้มาเนี่ย เราใช้อะไรยังไงบ้างลุงจง ที่ทำตารางคุณแม่ไป
ก็ทางดินก็ผมก็ทำมาที่แรกไหมทางดิน โปรแคลโปรแคป
โปรแคป
ใช่
สมัยทำใบ
ทำใบก็12-3-3ทำใบมาที่แรก
สิงห์ใหญ่
ถึงใหญ่
ไม่ใหญ่
12-3
ใช่ทำดอกก็12-6-12
อ่า
ทำดอกมาดก
ทำดอกมา
อ่า
ทางดินโปรแคปโปรแคป
ใช่
โปรแคปโปรแคปแล้วก็ปุ๋ย12-3สิงห์ใหญ่
ทำใบมา
ครับ
พอสะสมอาหารก็ไฮนายโทแพนสะสมอาหารเตรียมเอาดอก พอพบกำหนดที่เราจะเปิดดอกแล้วก็ฉีดไฮนาย กับโทแพนแล้วก็ผึ้งน้อยตาดอก
บวกผึ้งเทอร์โบเข้าไป
ใช่
ช่วงกระตุกกระตุ้นให้ออกดอก
ใช่ฉีดท้องกิ่ง
ไม่ใช่ผึ้งน้อยแล้วนะผึ้งใหญ่แล้วเนี่ย
เพื่อเอาดอก
ผึ้งใหญ่ในผึ้งใหญ่นะคุณแม่บอกไม่น้อยเลย
ผึ้งหลวง
ไม่น้อยแล้วดกเต็มต้นเลยนะ
ผึ้ง
อ๋
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย
ผึ้งหลวง
อ
ใช่
หลังจากที่เป็นลูกแล้วดูแลยังไงที่ทำตารางให้คุณแม่ไป
ก็ฉีดใบก็10 วัน
10
ลูกก็7 วัน
อ่า
ก็ตัวไหนบ้างอะฉีดไป
ก็ไอนายโทแพน
ไนโตรแพน
ใช่ ผึ้งน้อยก็ฉีดผึ้งน้อยใช่
ผึ้งเทอร์โบ
ใช่แล้วก็ยาฆ่าแมลงแค่นี้
ยาฆ่าแมลง แคลเซียมโบรอนเข้ายัง
แคลเซียมโบรอน
ก็แคนเซียมมันร่อนแล้วก็วันนี้เพิ่งเอาไอ้บรอนเดียวมาให้
โบรอนเดียว
โบรอนเดียวเพิ่งพ่นไปครั้งเดียว
ใช่เพิ่งเอามาให้เนี่ย ใช่เพิ่งเอามา
พ่นไปครั้งเดียว
เห็นแม่ลูกไม่เคยเขียวผมก็เอาโบรอนเดียวมาใส่ให้หน่อย
ค่ะ
มันจะได้เขียวสวยแล้วก็อาหารจะได้เร็วกว่า
ถามคุณแม่อย่างนี้โปรแกรมที่ลุงจงให้ใช้เนี่ย ผลลัพธ์แบบนี้คุณแม่โอเคไหมหรือว่าต้องมีเพิ่มปรับปรุงอะไรยังไง
ไม่ได้ปรับปรุงเลยนะ
พอแล้วสวยแล้ว
ถอยละ
คุณแม่บอกว่าโปรแกรมที่เราให้ใช้งานเนี่ยใช้ฉีดใช้บำรุงดูแลอันนี้พอใจแล้วเนาะ
ใช่พอใจแล้วฮะพอใจแล้ว
ผลลัพธ์แบบนี้ สุดยอด
เยี่ยม
เยี่ยมไหมซานโฮโมเดลคุณแม่
เยี่ยม เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
<laughs> นี่แหละ
ถ้าแบบนี้ไม่เยี่ยมผมไม่รู้แบบไหนเยี่ยมเนี่ย
ลุยเลยไหมใครบอกไม่เยี่ยมลุยเลยไหม
ใช่ ไม่ไว้เลยแหละ
<laughs> เดี๋ยวปีหน้าดูใหม่
<laughs>
<laughs> นะทั้งสองนะ
และเดี๋ยวเราก็เดินสำรวจไปแล้วเดี๋ยวมาติดตามคุณแม่จะใส่ปุ๋ยเบ่งช่วงไหน
เนี่ย
ก็อันนี้ก็
ป้าเนี่ยป้าถามอยู่เนี่ยจะจากใจปุ๋ยเหลือเกิน
จะเบ่งลูกช่วงไหน
เอาตอนนี้เอา12-3-3ใส่ทิ้งไหมไม่เอาละ
พอแล้วทรงสวยแล้ว
เนี่ย คือจะเอา12-2ใส่เลย
12-12เลย
ใส่เลย
ใส่เลยนะแม่นะ
อืม ฮะ
ใส่เลย
อ่ะและเดี๋ยวหลังจากคุณแม่ใส่ปุ๋ย12-6-12สิงห์ใหญ่เรามาดูว่าจะเบ่งไประดับไหนอ่ะนี่ให้ดู
ใช่
FC ไว้
จะไปเร็วเลยแหละ
ไปเร็วนะ
ก็ตรงมันยาวอยู่แล้วไง
อื
จะพองเลย
ม
โอเคโอเค เดี๋ยวเรามาตามแปลงคุณแม่
ตุ๋ย
ตุ๋ยอีกทีหนึ่ง FC โอเค
ผมเคยเรียกตุ้ยอยู่เลยนะแม่ตุ้ยแม่ตุ้ย
โอเคครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ FC บ๊ายบาย
บายครับ สวยมากๆเยี่ยมมากๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ